ย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ญี่ปุ่นนะครับได้ประกาศแผนของพวกเขานะครับว่าจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ การประกาศในครั้งนั้นนะครับก็ทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เชื่อว่าญี่ปุ่นจะสามารถทำได้นะครับเนื่องจากว่าอันดับของพวกเขาเมื่อปี สองพันสิบห้า นั้นยังอยู่ในอันดับแค่ ห้าสิบ ของโลกเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ากันว่านะครับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมันต้องมีพื้นฐานที่ดีก่อนนะครับในระดับเยาวชนของญี่ปุ่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถ้าเรานับกันไปเป็นรุ่นๆไปเนี่ยนะครับในชุด ยู ยี่สิบสาม ปีพวกเขานั้นผ่านเข้าสู่การแข่งขันในระดับโลกเลยนะฮะก็คือโอลิมปิกเกมนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในรุ่นนี้แล้วนะครับถึง หก สมัยด้วยกัน ขยับลงมาหน่อยก็คือในชุด ยู ยี่สิบ ปี พวกเขานั้นผ่านเข้าสู่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนี่ถึง สิบ สมัย ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับและในระดับ ยู สิบเจ็ด ปีที่ถือว่าเป็นพื้นฐานเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับฟุตบอลในระดับทวีปเอเชียนะครับพวกเขาก็สามารถผ่านเข้าสู่ในรอบสุดท้ายชิงแชมป์โลกได้ถึง เก้า สมัยด้วยกันทำไมผลงานของญี่ปุ่นนะครับในแต่ละชุดถึงมีมาตรฐานที่ต้องถือว่าสูงมากๆนะครับในระดับเอเชียแล้วก็ต้องบอกว่ายึดความเป็นแถวหน้าเบอร์หนึ่งของเอเชียมาได้ตลอดแน่นอนครับสิ่งนี้นะครับมันไม่ได้เกิดความฟลุกนะครับแต่ว่ามันเกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยนะครับมีการบริหารงานที่ดีมีการวางระบบที่ดีมีการมุ่งมั่นในการพัฒนาตั้งแต่ในระดับเยาวชนเลยนะครับมีศูนย์ฝึกฟุตบอลเยาวชนอยู่ เก้า แห่งนะครับจาก เก้า โซนทั่วประเทศแล้วก็มีโค้ชอะคาเดมี่ในระดับคลาส S ซึ่งเป็นคลาสสูงสุดเนี่ยจำนวน สี่สิบเจ็ด คนซึ่งโค้ชเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอดีตผู้เล่นที่เคยเล่นในเจลีกมาแล้วทั้งนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นมีโค้ชฟุตบอลอยู่ประมาณ หนึ่งแสน คนทั่วประเทศนะครับที่ผ่านการอบรมจาก เจ เอฟ เอ จากคนญี่ปุ่นเนี่ยจำนวน สี่ ล้านคนที่เป็นสมาชิกและหลงไหลในกีฬาฟุตบอลโค้ชเหล่านี้เนี่ยก็เอาความรู้เนี่ย basic ฟุตบอลที่มีการอบรมกันมาแล้วนะครับก็เอาไปกระจายให้ความรู้กับพวกบรรดาเด็กๆนะครับเมื่อพื้นฐานนะครับของเยาวชนนั้นมีความมั่นคงแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าพัฒนาการแล้วนะครับพวกเขาก็จะก้าวขึ้นไปสู่ในระดับอาชีพฟุตบอลลีกอาชีพของญี่ปุ่นนะครับก็จะมีการวางรากฐานกันอย่างแน่นหนาและมั่นคงไม่ให้ล้มกันง่ายๆพวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นพวกเจ้าบุญทุ่มอย่างพวกจีนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจ่ายเงินซื้อดารามาเยอะมากนะครับแต่ว่าทีมในเจลีกเองนะครับก็จะมีพัฒนาการไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่มีความมั่นคงเน้นในการที่จะพยายามสร้างให้นักฟุตบอลเองเนี่ยนะครับมีการพัฒนาการอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วก็ก้าวขึ้นมาแบบช้าๆแต่มั่นคงและหลังจากที่มีการก้าวขึ้นมาแล้วนะครับแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวที่จะทำให้ญี่ปุ่นมีพัฒนาการที่รวดเร็วแบบก้าวกระโดดนั่นก็คือการส่งนักฟุตบอลไปยังลีกยุโรปนั่นเองตรงนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมในเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะครับที่ต้องทำแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับตอนนี้พวกเขาก็มีนักเตะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอย่างมินามิโนะแล้วก็ยังมีจากลีกเกาโชเซเรียอาแล้วก็ยังมีลีกเอิงของฝรั่งเศสแล้วก็ลาลิก้าของสเปนอย่างคูโบ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่างบุนเดสลีกาของเยอรมันนี่ต้องบอกว่ามีนักฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปทำมาหากินเยอะมาก สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้พวกนักฟุตบอลญี่ปุ่นเหล่านี้ได้มีการลงแข่งขันแล้วก็ปะทะเชิงกับพวกบรรดานักเตะระดับโลกกันแทบทุกสัปดาห์นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบก้าวกระโดดของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเองนะครับก็เล็งเห็นประโยชน์จากจุดนี้พวกเขาก็ยังมองนะครับว่ามันยังไม่พอเพราะว่าถ้าจะดูจริงๆแล้วการไปเล่นในลีกท็อปของยุโรปนะครับอย่างที่ได้เอ่ยไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ลงเล่นในท็อปลีกนอกนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นร้อยๆคนนะครับที่จะอยู่ในลีกในระดับต่ำๆของยุโรปพวกเขาจึงมีนะครับแผนการที่จะส่งนักฟุตบอลไปและก็พัฒนาให้มากกว่านี้เพื่อที่จะไปเล่นในลีกท็อปของยุโรปด้วยจำนวนที่มากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวนี่คือเป้าหมายที่พวกเขามองแล้วว่ามันมีความสำคัญอย่างยิ่งพวกเขาจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมาไกลละจากอันดับที่ห้าสิบของโลกตอนนี้เขาประกาศตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่อยู่เหนือพวกเขาเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถที่จะเอาชนะได้ในวันที่พวกเขาเข้าฟอร์มนะครับแต่ถ้าต่ำลงมาในญี่ปุ่นเล่นแบบสบายๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยในฟุตบอลหญิงซึ่งก็รูปร่างก็เสียเปรียบในพวกชาติในยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาพวกเธอยังเคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วและที่สำคัญนะครับพวกเธอเป็นแชมป์โลกนะครับในรุ่นระดับเยาวชนทุกรุ่นเลยนะครับสิบเจ็ดปียี่สิบปีแล้วก็ไล่มาถึงการเป็นแชมป์โลกในฟุตบอลหญิงรุ่นใหญ่ด้วยนั่นกำลังบอกอะไรเราครับบอกว่าจริงๆแล้วนะครับมันอาจจะมองแล้วมันยังไกลเกินไปแต่ถ้าพวกเขายังไม่ถอดใจแล้วก็ยังก้าวไปอย่างเป็นระบบระเบียบแบบนี้นะครับด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทของญี่ปุ่นที่ยังไงก็แล้วแต่นะครับตั้งเป้าหมายแล้วต้องไปให้ถึงเราไม่อาจดูแคลนพวกเขาได้แล้วก็มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้กับปี สองพันห้าสิบ กับแชมป์โลกนะครับของทีมฟุตบอลญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ